อันนี้เกษตรยอดแข็ง เกษตรยอดเขียว สามเดือนครึ่งเหมือนกันครับพี่น้อง งามมาก ปลอดโรคใบด่าง ไม่มีใบด่างเลยครับ ไม่มีหญ้าสักต้นเลย ดิน โอ้ดูที่มีหัวไหม คุยดูหัวที่มีไหม โอ้ดกด้วย โอ้โห นี่สายพันธุ์เกษตรครับ สายพันธุ์เกษตรศาสตร์ แต่ไม่รู้เบอร์อะไร โอ้ดกมาก นี่ครับพี่น้องดู หัวเป็นหวีเลย โอ้ อย่าบืด นี่แค่ข้างเดียวนะครับเนี่ย เยอะขนาดนี้